วันนี้เราจะเรียนเรื่อง แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ teacher จะให้เด็กๆดูภาพสัตว์ตรงนี้ ภาพสัตว์สี่ชนิดตรงนี้ แล้วให้เด็กๆวาดภาพสัตว์ตรงนั้นวาดภาพสัตว์ตรงนี้ เอามาเติม ให้มันตรงกับที่อยู่อาศัยของสัตว์โอเคไหมคะ อ่ะมาดู teacher จะถามนะว่าสัตว์แต่ละชนิดภาษาอังกฤษคืออะไรแล้วก็อยู่ตรงไหนนะคะ ค่ะอ่ะมาดู สัตว์ชนิดไหนที่ อยู่ที่ต้นไม้คะอาศัยอยู่ที่ต้นไม้ อะไรคะ นก นกภาษาอังกฤษคือ Bird ใช่ไหมคะ ต่อไป สัตว์ชนิดไหนที่อยู่ตามทุ่งหญ้า เนี่ยตามทุ่งหญ้าเนี่ยตามทุ่งหญ้ากว้างๆสิงโตใช่ไหมสิงโตภาษาอังกฤษคือ อะไรนะ Lion สิงโต แล้วสัตว์ชนิดไหนอาศัยอยู่ในน้ำ อะไรคะ ปลาใช่ไหมปลาภาษาอังกฤษคือ Fish นะคะ ต่อไปสัตว์อะไรอาศัยอยู่ที่ดินในดิน ไส้เดือนไส้เดือนภาษาอังกฤษคือ earth อะไรคะ Earthworm Earthworm ไส้เดือน Earthworm แปลว่าไส้เดือนนะคะอีกรอบหนึ่งปลาภาษาอังกฤษคือ ไส้เดือนภาษาอังกฤษคือ นกภาษาอังกฤษคือ สิงโตภาษาอังกฤษคือ Very good สัตว์ทั้งหมดนี้มีกี่ตัวคะ สี่ตัวสี่ภาษาอังกฤษคือ Four นะคะ ให้เด็กๆเติม สัตว์ต่างๆ วาดสัตว์ต่างๆ ลงให้ถูกช่องนะคะ ที่เขาเว้นภาพไว้ โอเคไหมคะ You understand? Oxygen, you understand?